อ้าวชีหาแล้ว
อ้าว
โอ้ยสู
โดนปล่อยข่าว
โดนตามล่าแน่นอน
สุดท้ายก็เป็นแผนของเจ้าจิ้งกันแหละ
เจ้าจิ้ง
อืม
อะไรอ่ะเหมือนแบบสร้างข่าวลืออะ
อืมอีอี sugar daddy นี่มันกัดไม่เลิกจริง
แน่นอนเลย
โอ้โห
แม่งจะเอาทุกทางจริงๆเว้ย
อยากเป็นหนึ่งในยุทธภพ
เออ
เอาทุกทางแบบ
ก็คงรู้แหละว่าแบบกุญแจอยู่กับเราวนอะ
ใช่
อืม
เพราะว่าขนาดนี้แล้วอะให้ทุกคนแบบไล่ต้อนอะ
ไล่ต้อนแบบ
เออถ้าเห็นหน้าก็คือเรียบร้อยอะ
เออ
เออชิหา
แบบเหมือนมีมีหูมีตาอยู่ทุกที่ปล่อยข่าวมาขนาดนี้อะแบบถ้าไปไหนก็คือแบบเอ๊ะ
อืม
เมืองไหนเมืองไหนปล่อย
อยู่นี่นะอะไรเงี้ย
เออใช่
ข่าวเออ
มีรูปเหมือนด้วยเย็นแม่บอกเลย
เหมือนอยากจะแบบให้ถึงหูเร็วๆแหละถึงหูหุบเขาอ่ะ
อืม ให้คนกระจายพูดไง
หุบเขาผีเออเขามุก
เฮ้ยปู่รู้แล้วว่า
ปู่รู้แล้วข่าวลือ
อืมปวดใจว่ะ
มันยังไงมันก็ต้องได้มาปะทะกันอะปะทะกันสักรอบหนึ่งอะเออ
เออแค่แค่อาชีพก็
กลัวอันตรายอ่ะ กลัวอันตราย
เอออันตราย
อืม
อาชีรู้นานแล้วว่าเป็นใคร
เอออา
ไม่หรอก
กลัว
ซี่คือรู้นานแล้ว
ก็แบบว่า กลัวจะเป็นอันตรายต่อแต่ละคนไงเพราะว่า
อาเชียงก็ฝากฝั่งไปกับฝั่งนั้นแล้ว
เออ
อืมตอนที่เขาแบบคุยกันอะตอนตอนที่นอนอยู่เออตอนที่เปิดใจคุยอะคืออาซี่เนี่ยพูดทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเขาตั้งแต่
เปิดใจใช่ปะ อืม
อืมความเป็นมา
ที่เขาเจอมาความเป็นมาของอืมตั้งแต่เด็กความเป็นมายังไงมีศิษย์พี่ศิษย์น้องใช่ไหม
อืมตั้งแต่เด็ก
อืม
ทำไมถึงไปอยู่กับอ๋อง
จนแบบ เออจนได้อยู่กับจิ้นอ๋องปะ
อืม
พี่คนนั้นอันนั้นก็มีอิทธิพลในแบบวังหลวงอะไรอย่างงี้ปะ
ราชทายาทที่เรียกอะ
เออรัชรัชทายาทเลยนะเว้ยคือแบบด้วยความที่มารับใช้แล้วอะมันเหมือนกับว่าเข้าแล้วออก
เข้าแล้ว
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ออกยากอะถ้าคุณจะออกใช่ไหมคุณก็ต้องโดนฆ่าเหมือนพี่น้องเหมือนพี่น้องที่
ตะปู
อืม
เข้ามาใช่ปะสิพี่สีน้องที่เข้ามาแล้วเกิดอยากจะออกอยากจะไปสร้างครอบครัวอยากจะอยากจะเป็นอิสระสุดท้ายก็โดนฆ่า
ก็ต้องทำแบบนี้อยู่ดี
ใช่ไหมสุดท้ายก็โดนฆ่า
ไม่โดนฆ่าก็ต้องใส่ตะปูก็อาจจะตายก่อนก็ได้หรือว่าอะไรเงี้ย
เออ เนี่ยมันมันมันคล้ายๆว่าเป็นกฎของทางเขาด้วยแหละราชสำนักอะไรเงี้ย
อืม
กลัวไปแพร่พราย
อืมเพ่งพายความลับอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบ เออ
อืม
เข้าแล้วออกไม่ได้แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ก็ต้องทำตามคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบไม่ทำตามคำสั่งก็คือตาย
เออ
เออไม่ก็
โหดเหมือนกัน
อืม
ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบไม่งั้นไม่แบบมีเทียนซวงอะไรได้ขนาดนี้หรอกเป็นอิทธิพลได้ขนาดเนี้ย
อืม กว่ามันจะสร้างมาได้ก็ต้องควบคุมคนใช่ปะล่ะ
เออ ใช่
เออแล้วไหนจะอาชีพที่รู้สึกผิดต่อแบบสิทธิ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
สิทธิ์สิทธิ์พี่สิทธิ์น้องใช่ไหม
เออก็คงเป็นอะไรที่อยู่ในใจเขาอะหลายๆอย่าง
ค่อยๆตายไปทีละคน
รู้สึกผิดอืมตั้งแปดสิบเอ็ดคนนะ
ค่อยๆโดนเออ
ไม่ไม่เหลือใครคนเลย
แล้วก็บะมันก็มีบางส่วนไงที่เป็นที่เป็นของสิ่งที่อาซี่ทำอ่ะก็เหมือนกับมีการวางยาพิษปะตอนไอ อี พี แรกปะที่เราดูอ่ะมีการให้ยาพิษของผู้หญิงอ่ะที่เป็น
อืม
พี่สะใภ้ปะ
น้องสะใภ
เออน้องสะใภ้ของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
้ ตอนแรกไม่รู้ไง
ไม่รู้
เนาะ
อืมไม่รู้
อืมตอนแรกที่บอกว่าพอให้ยาแล้วอะไปเห็น เหมือนปิ่นหรือหวีอ่ะอันนึงอ่ะเออของน้องสะใภ้ก็เห็นแบบว่าเหมือนสิทธิ์น้องอ่ะตัว
เออ
เคยเอามาอวด
เองเคยทำอ่ะเออ
เอามาอวดว่าให้หญิงที่ตัวเองชอบนะพี่อะไรเงี้ย
ประมาณนี้ อืม แล้วก็มาเห็นทีหลังก็ไม่ทันอยู่แล้วอืม
สุดท้ายก็ไม่เออไม่ทัน
ไม่ทัน
เหมือนค่อยๆฆ่าคนสำคัญในชีวิตไปแบบบางทีก็ไม่รู้ตัวเนาะมันหลวมตัวไปแล้วอะใช่ไหมล่ะอืม
อืมอืม
บางทีมันก็จะอาจจะแบบไม่ได้ใช่ความจริงที่อาชีรับรู้หรือเปล่าไม่รู้
ใช่
เออก็ไม่แน่
บางทีสิ่งที่เขาได้รับรู้มามันอาจจะ มันไม่ใช่เออเรื่องไม่ได้
หรือเลือกไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้
คิดว่า
อืมเดี๋ยวเราดูทีหลัง
สุดท้ายก็มาเจอแสงสว่างในชีวิต เฉิงหลิงต้องรับรู้แล้วนะว่า
แต่ชอบ
ถึงอยากตายไง
อาจารย์รักขนาดเนี้ยเนาะ
มีแล้วนะมีมีมีสิทธิ์คนใหม่แล้วเออก็เหมือนอยากเหมือนอาซีอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ
อืม
อืม
ไปอีกอะไรเงี้ยไหนจะเอาเวิร์นอีก
ก็ก็มาเจออาวนอีก
ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าอาซีไม่เจอสองคนเนี้ยนะ
น่าจะแบบ
อุจจะตายแถวไหนแล้ว
โอ้น่าจะตายแถวๆนั้นแล้วแหละ
ตับแข็งอยู่แถวนั้นแหละ
เออ จริงๆเหมือนกับไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะใช้ชีวิตไปวันๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้มาเจออาเวินใช่ไหมกับน้องเฉิงลิงอะก็เหมือนเขาอยากอยากมีชีวิต
อืม ใช
อยาก่มีชีวิตอยู่ต่ออยากจะ
ดูเฝ้าดูเชิงหลิงอะไรเงี้ยอืม
อยากจะเออเฝ้าดูอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเข้าใจ feel เขาเลยนะเว้ยเข้าใจความรู้สึกอยู่แบบอู้ร้องช่วงร้องไห้เนาะ
อืม
อืม
น้ำตาจะไหลตามอะ
อืม
แบบโอ้
เออ
หันไปเห็นเฉิงหลิงนอนอยู่อะเนาะอืม
เขาเจ็บปวดขนาดไหนอะ
อืม
แล้วอาการนี้แบบเหมือนอะเริ่มหนัก
ไม่รู้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่
เออเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วมันจะมาในช่วงตอนกลางคืนเนาะทุกคืนเลยอะเอาเวิร์นก็แบบอารมณ์แบบอยากจะให้อยู่ต่อนานๆอะไรอย่างเงี้ย
กลางคืนใช่ แต่อาชีก็ชอบแบบฝากฝังไงเพราะว่าอาชีคิดว่าแบบ
ชอบพูดอะเออชอบพูดแบบ
ไม่
มันโอกาสรอดมันน้อยอะไรอย่างงี้ไง
อยู่ไม่ได้นานอืม
อืม
ก็ก็รอแต่เอ่อแต่เย่อะว่าจะแบบกลับมาหรือว่าจะได้มีวิธีรักษาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไปเย่
แต่อย่างที่บอกอะ
อืม
อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนเออ
มันไม่แน่นอนมัน
อาชีก็ไม่ยอมได้ไงที่บอ
อาอาชีบอกไว้
อืม
กว่า ถ้า
เอาวรยุทธ์ออก
ไล่ อวรยุทธ์ออกก็มีชีวิตต่อแต่อาชีก็ไม่ยอมไงเพราะยังไง
ไม่เอา
อืม
ก็ต้องสอน
อุ้ยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต่เขาเลยนะ
ใช
อืมยังไงก็ต้องสอนเฉิงหลิงอืม
เว้ยเออเหมือนตายทั้งเป็นอะเออ
เขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วแล้วก็
แต่ดีมีแบบเฉิงหลี่เข้ามามีอาเวิร์นเข้ามาแล้ว แบบเฮ้ยทำไงอะอยากให้เขาอยู่ต่อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนานๆอีกสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็รอดูปู่แล้วกันเพราะเมื่อกี้เหมือนจะส่งสารไปสักที่อยู่
นานๆอยู่จนแก่จนเฒ่าเออ ใช่ใช่กำลังวางแผนอยู่แหละ
เออเดี๋ยวก็คงได้
อืม
หาศึก
ทำไมผมขาวอ่ะ
แก่แล้ว
เครียด
เครียดเยอะหรือเปล่าวะเออ
คิดว่าน่าจะเครียดเออเครียดแหละ
แม่กลับกลับไปไม่ได้ความอะไรเดี๋ยวเอาเอา
เครียด
เอาวนผู้ใจบุญด่าเปิง
เออด่าด่ากลับมาอีก
เจ้าหายไปตั้งนานไม่ได้ความเลย
เจ้าตัวประหลาด <laughs> ดูดูคำแปลแล้วนะเออ
ตีกันทุกรอบ
จริงๆ
เออ
อุ้ย อี พี นี้แบบเปิดใจกันมากเลย
ก็เหลือเหลือแค่อาวนแล้วแหละที่จะพูดพูดเองอ่ะเพราะว่าอาชีก็คงรู้แต่ว่ารอให้พูดเอง
ที่เจ้าตัวเปิดใจ
อืม
คิดว่ารอรอเฉยๆอ่ะอืม
อันนี้อันนี้คืออาซี่นี่คือพูดหมดเปลือกแล้วนะ
ใช่
พูดทุกอย่างแล้วนะในชีวิตของเขาที่ที่เคยเจอมา
รออาวนแล้วนะ อืม
ฝากฝังไว้กับคนนี้แล้ว
แต่เออแต่จิ้นอ๋องนี่คือเงียบไปเลยเนาะ
เงียบ
เงียบไปเลย
เฮียลาดบอสตอนสุดท้ายแล้ว
ลานบอสหรือเปล่าเออลานบอส
ลาดบอสหรือเปล่าแล้วมาทีเดียวแบบใกล้ๆจบอ่ะ
ปูมอะไรเงี้ยอุ้ยแต่ก็อยากเจอเขาอีกนะ
โอ้ เออเออ
เจออี พี แรกคือเจอเขา อี พี ที่หนึ่ง <laughs> แล้วก็ไม่เจออีกเลยจิ้นอ๋องจิ้นอ๋องเป็นใคร
มามาแป๊บไปแป๊บแป๊บแป๊บ
ราชสำนักเป็นใครไปแล้วอะไรเงี้ยเออ
เออ
ตอนนี้แม่งประเด็นไป
เราก็ไม่ได้เห็น
ก็แบบถ้าทะเลสาบมัน
ที่ อืม
แบบเออ
เยอะไง อืม
โอ้ยข่าวลือแบบคุมไม่ได้แล้วปากคนอะที่ปากคนอะ
อืม
มันพูดมันพูดต่อๆกันอ่ะ
เออ
อืมเพราะว่ามันมันก็เป็นแบบว่าที่เขาเรียกว่านะ ที่โด่งดังในความแบบชั่วร้ายใช่ปะล่ะแล้วแบบพอรู้ว่าเอ้ยใครเป็นหัวหน้ามันก็ต้องพูดต่อๆกันเลยเฮ้ยรู้แล้วนะว่าใครเป็นหัวหน้าคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบ ช่วงก็สิบอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ของยุทธภพนะ
ใช่ ข่าวดังอ่ะ
ดังแน่นอนอะดังไปทั่วปล่อยข่าวลือด้วยนู่นนี่นั่นใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็ว่าไปใช่ไหมก็คือหลบแล้ว
อืม ใช่ อืม แต่ก็มีเรื่องจริงอยู่ที่ว่าเป็นนั่นแหละ
เออ เอา
เรื่องเจ้าหกผี เพื่อที่จะตามหาตัวอะไร
อืม
อืมก็เผย
จบแล้วเนาะ
อืม รอดู
ใช่รอดู อี พี ต่อไปเนี่ยเข้มข้นขึ้นแล้วเนาะ
ใช่
ได้
แต่ชอบบรรยากาศของเคหาสน์สี่ฤดูมากเลยนะ
เนาะ
มีน้ำตกมี สวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแบบร่มรื่นอ่ะ
เขา สวนดอกซากุระ
น่าอยู่ฮะ ซากุระเหรอ
<laughs> เหมือนซากุระ
แบบบรรยากาศแบบน่าอยู่มาก
ใช่มันมันดูได้อยู่มากเลยอะ
น่าอยู่แบบ อืม
แบบ
หลบเหมย
น่าเดินเล่นอะ
ใช่
ใช่ไหม
วิวแบบ
ถ้าถ้าอยู่
ทิวทัศน์
บริเวณอย่างนั้นนะไม่ออกไปไหนเดินเล่นทั้งทั่วนั้นแหละ
ดีแล้วดีแล้วเอาวนกลับมา
เออ อืม
เนาะนะคะ
พักผ่อนพักผ่อน
พักผ่อนจิตใจ เนาะให้เขาอยู่อย่าง
ใช่
happy เนาะเดี๋ยวเราไปติดตาม อี พี ที่ ยี่สิบห้ากันนะคะ
ยี่สิบห้านะคะ
อี พีนี้สนุกมากเลยจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเอ่อช่วง recap เนาะนะคะเราสามารถดูได้ที่ YouTube นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นคลิป reaction เต็มๆนะคะสามารถดูได้ที่ Facebook ดูไหมนะคะพิมพ์คำว่า D O O แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็
เอ็มเอไอ
M A I นะคะเข้าไปที่ Facebook นะคะแล้วก็จะมีคลิปนะคะของการ reaction อันไหนที่พวกเราลงไม่ได้พวกเราก็จะ
ไปลงใน
ไปลงใน Facebook นะคะเนาะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กด
Subscribe
ที่ช่อง
ดูใหม่ด้วยนะคะ
กระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะ
กิ้งกิ้ง อ่ะอี
ครับ
พี นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ